สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ช่วยดูฟาร์มรักจะพาทุกท่านมาหาคำตอบเกี่ยวกับระยะการแผ่ขยาย ของกิ่งต้นยางนากัน มีหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าเราควรจะปลูกต้นยางนาห่างจากเขตแดนของคนอื่นเท่าไหร่ ถึงจะป้องกันการเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันในอนาคตได้ เพื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นเหล่านี้ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจธรรมชาติของต้นยางนาก่อน ธรรมชาติของต้นยางนาเป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโต ลำต้น มีการเจริญเติบโตสูงสุดราวๆ 40-60 เมตร หรือบางต้นอาจจะสูงมากกว่านั้น ดังนั้นต้นยางนาจำเป็นต้องอาศัยพื้นที่มากพอสมควรในการเจริญเติบโต ดังนั้นในวันนี้จะพาทุกท่านมาดูตัวอย่างของการเจริญเติบโตของต้นยางนา 2 จุดด้วยกัน จุดแรกก็จะเป็นต้นยางนาแฝด3ต้น ยางนาทั้ง 3 ต้นนี้มีอายุราวๆ 19-20 ปี ขนาดลำต้นความสูง น่าจะมีความสูงมากกว่า 30 เมตร ระยะการปลูกค่อนข้างติดกัน ต้นแรกกับต้นที่ 2 นั้นมีความห่าง อยู่ที่ราวๆ 70 เซนติเมตร ระหว่างต้น 2 กับต้นที่ 3 นั้น มีความห่างอยู่ที่ราวๆ 1 เมตร 50 เซนติเมตร ขนาดความกว้างของลำต้นวัดรอบลำต้นสูงขึ้นมาราวๆศอกหนึ่งจะอยู่ที่2เมตร36 เมตร และที่สำคัญที่สุดเมื่อวัดระยะการแผ่ขยายของกิ่งต้นยางนา อายุราวๆ 19-20 ปีทั้ง 3 ต้นนี้ จากลำต้นมาจะพบว่าต้นยางนาที่มีอายุเกือบ 20 ปีนี้มีการแผ่ขยายจากลำต้นอยู่ที่ราวๆ 8 เมตร 50 เซนติเมตร จากข้อมูลดังกล่าวนี้สำหรับใครหลายคนที่จะปลูกต้นยางนาติดกับเขตแดนของคนอื่น อาจจะต้องพิจารณาถึง ระยะของการแผ่ขยายของกิ่งต้นยางนา เพราะว่า ในอนาคตอาจจะมีปัญหาเรื่องของกิ่งต้นยางนาได้ เพราะว่าร่มเงาของต้นยางนาก็อาจจะไปบดบังแสงในบริเวณพื้นที่ของการเพาะปลูกของคนอื่น ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้ในอนาคต สำหรับจุดที่ 2 นี้มีการปลูกต้นยางนาเป็นแถว อายุของต้นยางนาเหล่านี้มีอายุราวๆ 14 ปี ขนาดความสูงของลำต้นของต้นยางนาเหล่านี้น่าจะมีความสูงอยู่ที่ราวๆ 18-20 เมตรได้ กิ่งก้านสาขาและการแผ่ขยายมีลักษณะเป็นทรงพุ่ม กำลังเจริญเติบโตสวยงาม ต้นยางนาเหล่านี้มีการปลูกห่างจากเสารั้วติดกับถนน ที่ใช้สัญจรอยู่ที่1 เมตร 50 เซนติเมตร เมื่อวัดระยะความห่างของการปลูกต้นยางนานั้น ต้นยางนาที่ปลูกเป็นแถวเหล่านี้อยู่ที่ 2 เมตรกว่าๆอาจจะมีความห่างของต้นบางต้นแตกต่างกันออกไปเนื่องจากบางช่วงมีต้นยางนาที่ตายไปบ้าง ก็เลยทำให้ระยะของการเจริญเติบโตของต้นยางนาเหล่านั้นมีความห่างไปบ้าง แต่โดยเฉลี่ยน่าจะอยู่ที่ความห่างอยู่ที่ราวๆ1เมตร40เซนติเมตรได้ การเจริญเติบโตของต้นยางนาเหล่านี้มีการเจริญเติบโตค่อนข้างไล่เลี่ยกัน ซึ่งการวัดขนาดลำต้นรอบลำต้นพบว่ามีการเจริญเติบโตเส้นรอบวงประมาณ1เมตรถึง20เซนติเมตรได้ แต่ที่สำคัญที่สุดเมื่อวัดขนาดระยะการแผ่ขยายของกิ่งต้นยางนาเหล่านี้ โดยมีการวัดจากลำต้นมาจะพบว่า ต้นยางนาที่มีอายุราวๆ14 ปีนี้มีการแผ่ขยายจากลำต้นอยู่ที่ราวๆ8 เมตรกว่า นับว่ากิ่งก้านสาขาของต้นยางนาเหล่านี้มีการแผ่ขยายออกมานอกถนน หรือแผ่ขยายออกจากเขตแดนของตัวเอง กินเนื้อที่ของคนอื่นมากทีเดียว จากข้อมูลที่เราได้เก็บข้อมูลและแสดงตัวอย่างทั้งสองส่วนนี้ทำให้เราทราบว่าการเจริญเติบโตของต้นยางนาที่มีอายุและการเจริญเติบโตเต็มที่นั้น มีการขยายกิ่งก้านสาขาไปไกลมากพอสมควร ซึ่งถ้าเฉลี่ยจากระยะการขยายของกิ่งของต้นยางนานั้น น่าจะอยู่ที่ราวๆ8 เมตรได้ ดังนั้นหากใครคิดจะปลูกต้นยางนา โดยมีพื้นที่เขตแดนติดกับคนอื่น อาจจะต้องพิจารณาถึงเรื่องนี้เพื่อป้องกันการทำให้เกิดปัญหาการทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนบ้านในอนาคตได้ แต่อย่างไรก็ตามหากจะปลูกต้นยางนาห่างจากพื้นที่ของคนอื่นอย่างน้อยก็ควรจะ อยู่ที่ราวๆ 5-6 เมตร ซึ่ง การ วางแผน ในอนาคตอาจจะต้องมีการวางแผนเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือในการตัดสางกิ่งเอาไว้ด้วย เพราะเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆ แทนที่เราจะได้ใช้ต้นไม้หรือต้นไม้เหล่านี้กลายเป็นประโยชน์ต่อผู้ปลูก กลับกลายเสียว่าต้นไม้ที่เราปลูกกลับกลายเป็นโทษมาทำลายผู้ปลูกเองได้ทำให้เสียหายมากมายเหมือน